รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ โดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้นเพื่อสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในวโรกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้ทรงมีพระราชสวนีกับหน่วยงานที่เฝ้ารับเสด็จโดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้พระสงฆ์นิกรที่อยู่อาศัยบนพื้นที่สูง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้น้ำและดินซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและให้พระสงฆ์นิกรเหล่านั้นสามารถดำรงชีพอยู่กับป่าได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน การดำเนินงานโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินได้บูรณาการการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและชุมชน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการรวมสองคณะประกอบด้วยคณะกรรมการอำนวยการโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน และคณะกรรมการบริหารและกำกับดูแลโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นกลไกการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน ดำเนินการในลักษณะการขยายผลการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปยังชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียงในพื้นที่ลุ่มน้ำสิบแห่งในหกจังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลก ครอบคลุมพื้นที่รวม สองพันหกร้อยยี่สิบสองจุดสี่หก ตารางกิโลเมตร เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่เป้าหมาย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนรวม สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน มีปัจจัยพื้นฐานที่เพียงพอ มีรายได้จากการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพภูมิสังคม มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อยู่กับป่าไม้ได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน โดยมีศูนย์บริการและพัฒนาเป็นศูนย์กลางเครือข่ายการเรียนรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับชุมชน เชื่อมโยงกับองค์กร สถาบันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลดการบุกรุกทำลายป่าและฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารในพื้นที่เป้าหมาย ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หก เก้า